สวัสดีค่ะ Are you OK?
สวัสดีค่ะ Are you okay? สบายดีหรือเปล่า
สบายดีหรือเปล่า วันนี้เราสองคนเหมือนเดิมนะคะ ทุกเช้าวันอาทิตย์อย่างนี้แหละค่ะ เจอเราเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพค่ะ เอ๊ะไดค่ะน้องไดสุขภาพดีหรือเปล่าและสำคัญสุดอ้วนกันใช่ไหม
พี่ก้องคะสองอย่างนะคะที่ไม่ควรทักกันเลยนะคะ 1. แก่ขึ้นหรือเปล่า และ 2. อ้วนขึ้นหรือเปล่า แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะหากการถามว่าอ้วนขึ้นหรือเปล่า เป็นการถามถึงเรื่องของสุขภาพ เพราะจริงๆแล้วหากอ้วนจนเกินไปก็ไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ เพราะอาจจะเป็นความดัน
ตายได้
โอ้โหเบาหวาน
โอ้โหแย่มาก
เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ อ้วนไปไม่ดีนะคะ
วันนี้ค่ะก้องเลยเชิญแขกรับเชิญมาเป็นพระเอกหนุ่มรูปหล่อไม่มีใครไม่รู้จักเขาหล่อมากมากมากหุ่นเลิศมากอยากฟังเสียงไหม
อยาก
ไม่ไหวก็อย่าฝืนถ้าเธอทำให้ใจเจ็บ
พี่ก้องคะ หนูว่าไม่ใช่แล้วนะคะ
เสียงเพราะไหม
เสียงมันแปลกๆอะค่ะ
อ้าวแบบบางที
ฟังจากเสียงก็รู้แล้วว่าจะต้องเป็นคนนี้แน่ๆ
ไม่ไหวก็อย่าฝืนถ้าเธอทำให้ใจเจ็บ ฉันควรพอและควรเข็ด เพราะเธอไม่ได้รั้งฉันไว้ตรงนี้คนหมดใจ
เห็นหน้าคุณแจ็คนะคะ นึกถึงเพลงนี้เลยไม่ไหวต้องฝืน
โอ
ใช่ไม่ไหวไม่ต้องฝืนแล้วก็เล่นกับ
้
ตกลงไม่ไหวต้องฝืนหรือไม่ไหวไม่ต้องฝืน
MV ชื่อเพลงจริงๆเลยก็คือไม่ไหวไม่ต้องฝืนครับ
โอ้ยอดวิวตัวนี้เยอะนี่
500,000 วิว2 สัปดาห์
เร็วมากเลยนะคุณขา
คนมาดูมาริโอ
อ๋อมาริโอเล่นให้คุณ
เขามาร้องด้วยครับ
โอ้คุณจริงกับมาริโอเหรอ
อ้าหนูแอปเนาะ อ๋อโยนเข้ากันถามโอเค
อ่ะร้อง
มันสนิท
ท่อนหนึ่งสิลองร้องหน่อย
ไม่ไหวไม่ต้อง
กูว่ามึงอะอย่าฝืนดีกว่าวะ
เดี๋ยวก่อนนะแจ๊ค
ครับ
ร้องจริงหรือเปล่า
ไม่ไหวก็อย่าฝืน
ถ้าเธอทำให้ใจเจ็บ ฉันควรพอและควรเข็ด
แต่จะบอกว่าเพลงนี้เนี่ยทำให้มีการติดแฮชแท็กให้กับตัวเอง
ใช่ไม่ไหวไม่ต้องฝืนเนี่ยเหมือนทั้งเรื่องการงานที่เราแบบพักผ่อนน้อยแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยคือรู้สึกว่าแบบทำงานเยอะเกินพี่ก้องแล้วก็ไม่มีเวลาพักผ่อน นอนน้อยแล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับระบบในลำไส้อะกินอาหารไม่ตรงเวลาเครียด
คุณน่ะเหรอ
จริงฮะ
เคยเข้าโรงพยาบาลมากี่ครั้งแล้วคะ
ถ้าปี2ปีน่าจะหนักหน่อยผมเหมือนแบบว่ากินกินกินแล้วกลืนเลย
หมายถึงว่าคุณไม่
เอาคุณไม่เคี้ยว
นี่แหละมันรีบไงปกติอะเราอะจะมีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราอะเป็นคนรีบกินพี่
เคี้ยว
เออ
ติดตั้งแต่เด็กถ้าคนในวงการบันเทิงจะรู้เลย
เออ
ใช่
เหมือนพี่ก้องเนี่ยรับโทรศัพท์อะผมอยากรู้เลยพี่ก้องหูเป็นมะเร็งก็คุยโทรศัพท์บ่อยมากเลย ถูกปะล่ะ เพราะว่ามีดาราหลายคนโทรมาแล้วคุณก้องโทรมาครั้งหนึ่งปุ๊บต้องมีครั้งสองครั้งสาม เคยอ้วนสุดถึงขั้นแบบ135พี่ก้อง
นี่ถามเองตอบเอง กูไม่ต้องถาม
ไม่เหนื่อย
แล้วลดน้ำหนักลงมาได้ยังไง
ตอนแรกเลยเริ่มจาก พี่วูดดี้ก่อนพี่วูดดี้อ่ะ
อ๋อเป็นโครงการเขาไง
ให้ ใช่ 60 Day Challenge
ที่คุณอยากทำเพราะว่าคุณเนี่ยรู้สึกอยากสุขภาพดี
อยากได้ตังค์
ผมอยากสุขภาพดีตอนแรกอยากได้สุขภาพดีก่อนและอันที่สองแบบพี่ไดเลยอยากได้ตังค์ เพราะว่าตอนแรกผอมปุ๊บผมก็เฮ้ยผอมแล้วมันดีเว้ย มันแบบไม่ป่วยเลยอ่ะไม่เป็นโรคอะไรเลยอ่ะแต่คนมาทักอุ้ย ไม่ฮาเลยอ่ะต้องอ้วนดีไปผอมติดหล่อซะแล้ว
อืม
เชื่อเขาโอ้พี่ขอบคุณครับที่ผมเตือนสติผมกลับมาอ้วนแล้ว อ้วนเสร็จปุ๊บอยากกลับไปบอกนั่นเลย ป่วยหลายโรค
แล้วตอนอ้วนนะคะตอนอ้วนกว่านี้เรามีโรคอะไรบ้าง
เสี่ยงต่อการเป็นเบาหวานเพราะว่าเราอ้วนขึ้นไงฮะอ้วนแบบไวอะ <laughs> แล้วก็เส้นข้างหลังตึงแล้วก็เป็นสะเก็ดเงินอีกแล้วก็เป็นหลายโรคเลยสิ่งที่ดีที่สุดเลยคืออยากจะบอกเรื่องการคุมอาหารเรื่องการออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอ เอาแบบตรงๆง่ายๆนะ
สาระ
นี่สาระเริ่มมาให้คุณแล้วก็คืออาหารนะพี่ อาหารเนี่ย 70% เลยออกกำลังกาย 30 พอ
ตอนนี้เขามีปากกาลดความอ้วนคุณรู้ไหมรู้จักไหม
รู้จัก
คืออะไร
ก็เป็นปากกาที่แบบว่าช่วยให้เราแบบไม่ค่อยกินอะไรเขาจะให้ฉีดตรงพุงอ่ะ
ปากกาลดความอ้วนคุณผู้ชมบอกว่าเอ๊ะปากกาลดความอ้วนมันมีด้วยหรือ
ใช่
ช่วงหน้ามาติดตามกันค่ะ
ค่ะ
อย่างนี้ดีกว่า
และตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณหมอออมค่ะสวัสดีค่
คุณหมอสวัสดีค่ะเป็นคุณหมอที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอออมครับ ถูกต้องครับพี่ก้องครับคือต้องบอกเลยนะครับว่าผมเนี่ยเตรียมคำถามไว้แล้วเพราะว่าจริงๆเนี่ยอยากจะใช้ปากกาลดความอ้วน
อ๋อ
จริงๆแล้วปากกาลดความอ้วนขออนุญาตให้คุณหมอออมดูโชว์ให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ
ไหนคุณหมออยากเห็นจริงๆเคยเห็นในรูป
ปากกาลดความอ้วนที่คุณหมอถือเนี่ยตกลงมันดีหรือไม่ดีครับ
ก็จะมีหลาย ค่ะ ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเราทางบ้านเราก็ยังใช้ในแง่รักษาคนไข้ที่เป็นเบาหวานอยู่นะคะ
ฮะ
เพราะฉะนั้นจริงๆการจะเริ่มใช้ยาเนี่ยเราก็หวังผลในแง่ของการลดน้ำตาลแล้วก็เพียงแต่ว่าตัวยาตัวนี้อาจจะใช้ในการลดน้ำหนักได้แต่แนะนำว่ายังไงจะเริ่มใช้ก็อาจจะต้องปรึกษาคุณหมอก่อนค่ะ
คือมันเป็นปากกาอย่างนี้คุณหมอ แล้วเข็มอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วกดปุ๊บก็คือจิ้มไปเลย
ใช่ค่ะสามารถ
จิ้มพุงอย่างเงี้ยเหรอคะ
ที่บริเวณนี้เหรอครับ
ค่ะส่วนใหญ่จะให้ฉีดบริเวณใต้ผิวหนังก็ส่วนใหญ่จะเป็นที่บริเวณพุงก็จะมีชั้นใต้ผิวหนังค่อนข้างเยอะค่ะ
แล้วมันจะเกิดอาการข้างเคียงไหมคุณหมอ
ก็ตัวนี้จริงๆเราให้เป็นวัตถุประสงค์เพื่อลดน้ำตาลนะคะแต่ว่ามันก็จะไปยับยั้งเรื่องศูนย์ความหิวของเราด้วยแล้วก็ทำให้กระเพาะเราเนี่ยมันเคลื่อนตัวช้านิดนึงเพราะฉะนั้นอาจจะมีผลข้างเคียงเรื่องของคลื่นไส้อาเจียนได้แล้วก็ท้องเสียได้ค่ะ
อืม
แล้วมันมีทำไมมันมีเบอร์เลเวลคุณหมอ
ค่ะเพราะว่าปกติเนี่ยค่ะมันจะต้องค่อยๆปรับปริมาณของโดสยาขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ต้องมีระยะเวลาในการปรับค่ะแล้วก็ต้องดูว่าคนไข้เนี่ยสามารถที่จะรับผลข้างเคียงได้ไหม
ยา
ครับ
ค่ะ
ฉีด1เข็มเห็นผลประมาณกี่กิโลครับถ้าเปรียบเทียบตามน้ำหนัก
จริงๆต้องบอกว่าโดยเริ่มต้นเราต้องเริ่มจากการควบคุมอาหารออกกำลังกายร่วมด้วยนะคะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งแรกที่สำคัญที่สุด
โอ้ มันไม่ใช่สำหรับการลดน้ำหนักมันคือสำหรับคนที่เป็นเบาหวาน
อืม
ค่ะ
แต่มาใช้แบบนี้
ของบ้านเรายังแนะนำให้ใช้ในคนไข้ผู้ป่วยเบาหวานเป็นหลักก่อนค่ะต้องเริ่มต้นจากการเป็นเบาหวานก่อน
อืม
แล้วมันจะมีผลจากโยโย่ไหมฮะ
ก็ถ้าเราหยุดใช้แล้วก็ไม่ได้ควบคุมเรื่องของตัวอาหารแล้วก็น้ำหนักอะค่ะก็อาจจะมีผลทำให้น้ำหนักขึ้นได้
ไม่มี
นั่นหมายความว่าปากีกาลดน้ำหนักอะค่ะอยากให้คุณผู้ชมทำความเข้าใจสักนิดนึงว่าไม่ใช่ว่าเป็นปากกาเอาไว้สำหรับลดน้ำหนักว่าใครอยากผอมอยากสวย
ไม่ม
ไม่ใช่
แต่ว่าเป็นปากกาลดน้ำหนักที่เอาไว้ช่วยควบคุม
ค่ะ ระดับน้ำตาล
ระดับ น้ำตาลแล้วก็น้ำหนักของผู้ป่วยที่เป็นโรคเบา
ค่ะ เบาหวาน
คนเป็นเบาหวานนั่นแหละ
หวาน แต่ในกรณีที่ไม่มีอาการมาก่อนแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรเราสามารถที่จะวินิจฉัยด้วยตัวเองเบื้องต้นไหมคะว่าเอ๊ะถ้าเป็นอาการเหล่านี้จะสุ่มเสี่ยงต่อการที่อาจจะเป็นเบาหวานได้
มีสิทธิ์ไหม เอามีไหมอาการเบื้องต้นที่แบบน่าสงสัยคุณ
อืม
ก็โดยส่วนใหญ่ถ้าในกลุ่มที่มีภาวะความเสี่ยงอะค่ะก็คือจะมีภาวะอ้วนนะคะหรือว่ามีอายุเริ่มมากขึ้นนะ
หมอ
ครับ
คะหรือก็มีประวัติครอบครัว
อืม
ที่มีเรื่องของประวัติเรื่องของเบาหวานมาก่อนอันนี้เราก็จะมีความเสี่ยงมากขึ้น
จริงไหมที่บอกว่าถ้าฉี่แล้วมดขึ้นที่รอบชักโครก
อันนี้อาจจะไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นค่ะแต่ว่าถ้าเป็นอาการของน้ำตาลสูงเลยอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีเรื่องของหิวน้ำบ่อยปัสสาวะบ่อยค่ะแล้วก็น้ำหนักลดอันนี้ก็จะเป็นอาการของน้ำตาลสูง
เขาบอกว่าเบาหวานเนี่ยเมื่อเป็นแล้วหากไม่ปรับพฤติกรรมดีๆกินยาตลอดชีวิตจริงไหมคะ
ก็ถ้าเกิดสมมุติว่าเราควบคุมระดับน้ำตาลไม่ได้ค่ะก็อาจจะต้องจำเป็นต้องใช้เรื่องของยามาช่วยแต่ว่าเบื้องต้นก็ต้องกลับไปที่อันเดิมค่ะเรื่องอาหารออกกำลังกายแล้วก็ลดน้ำหนักก็ถ้าเกิดเราสามารถลดน้ำหนักได้เนี่ยส่วนใหญ่อาจจะเป็นอยู่ในเขาเรียกว่าเป็นเบาหวานที่สามารถควบคุมได้โดยที่ไม่ต้องใช้ยาก็ได้
อาจารย์คะหนูถามอาจารย์หน่อยค่ะ
อ่า
เบาหวานเนี่ยอันตรายมันบางคนก็ต้องตัดเท้า
ค่ะ
จริงไหม
คือถ้าโรคเบาหวานถ้าคุมไม่ดีค่ะพวกนี้จะมีผลต่อเส้นเลือดต่างๆของร่างกาย
โอ้เหรอคือมันต่อไปอีกเรื่อยๆมันไม่ใช่แค่เกี่ยว
ค่ะ
ไม่ได้แค่
กับ เบาหวานเกี่ยวมันเกี่ยวกับเส้นเลือดอีกหัวใจอีก
ใช่ค่ะก็จะเส้นเลือดใหญ่ๆก็จะโดนเรื่องของหัวใจสมองได้เส้นเลือดเล็กๆก็อาจจะมีเรื่องของเบาหวานขึ้นตาเบาหวานลงไตแล้วก็เป็นเบาหวานที่เท้าได้ถ้ามีภาวะแทรกซ้อนของโรคหัวใจหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะมีโอกาสเหมือนเสียชีวิตจากโรคหัวใจได้
เห็นไหมล่ะ
โอ้โหนี่แสดงว่ามันไม่ใช่แค่เป็นเบาๆนะ
คือ
คุณ
บางคนเขาจะบอกว่าหญ้าหวานสามารถมาทดแทนน้ำตาลได้ ตรงเนี้ยอย่างหญ้าหวานเนี่ยใช้ได้จริงไหมคะ
ก็สารที่ให้ความหวานมันก็จะยังมีเรื่องของเขาเรียกว่าเป็นดัชนีน้ำตาลอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะดีกว่าน้ำตาลทั่วๆไปแต่ถามว่ายังมีการมียังให้ความหวานไหมก็ยังมีให้ความหวานยังทำให้น้ำตาลในเลือดขึ้นได้
อันตรายไหม dangerous ไหม
แต่อาจจะน้อยกว่า
dangerous ไหม
เอออันตรายไหมเลิศ
dangerous ต่อร่างกายเราไหม
เลิศ
ก็จริงๆก็ถ้าเราเลี่ยงได้ไม่ทานเลยก็จะดีกว่าค่ะ
อ้าว
เห็นไหมล่ะ
ก็ไม่หวานชีวิตก็ขาดความหวานอาจารย์
การควบคุมน้ำหนักเนี่ยค่ะมีความจำเป็นกับสุขภาพของเรายังไงบ้างคะ
ก็ถ้าเกี่ยวกับโรคเบาหวานเลยเนี่ยการลดน้ำหนักก็จะทำให้ภาวะเรื่องของการดื้ออินซูลินลดลงนะคะทำให้ร่างกายเนี่ย สามารถเอาน้ำตาลไปใช้ได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นระดับน้ำตาลในเลือดของเราก็จะดี
โอ้
อ
ขึ้นค่ะ
ื
โอ้แสดงว่าน้ำหนักก็มีผล
ม เนาะ
มองเองถ้าเกิดเราลดน้ำหนักแบบออกกำลังกายตลอด
ออกกำลังกาย
อย่างเงี้ย
<laughs> ซุมบ้าเนาะ
ซุมบ้าอย่างเงี้ยเราก็จะทำให้น้ำหนักเราลง
ครับ
พอลงปุ๊บน้ำตาลเราก็จะลงตามด้วย
ฮะ
ช่วยคุณหมอคะเพื่อความปลอดภัยปกติอายุประมาณเท่าไหร่น้ำตาลควรอยู่ประมาณเท่าไหร่อย่างใดเงี้ยอายุ30ต้นๆอย่างเงี้ย
30
50ปลายๆ
ปลายๆดีกว่าเนาะ
25
ถ้าน้ำตาลปกติเลยถ้าเกิดเป็นน้ำตาลปกติเลยอะค่ะน้ำตาลช่วงที่งดอาหารประมาณ
น้ำตาลคุณเท่าไหร่
8-10 ชั่วโมงก็ควรจะน้อยกว่า100ค่ะแต่ถ้าเกิดเริ่มเกิน100เนี่ยก็ถือว่าเริ่มมีภาวะน้ำตาลผิดปกติแล้ว
โอ้เลือกกินแต่ก็ต้องเลือกไปเดินด้วยที่งานลิติโปแฟร์ที่จะมีขึ้น
ใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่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 
เอาไม่ใช่
ขายของคุณแม่
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
อ่ะ วันนี้คุณหมอมีอะไรฝากกับผู้คนที่คิดว่าตัวเองจะได้ดูแลตัวเองกับโรคเบาหวานบ้างไหมให้คุณหมอฝากเด็ดๆนิดนึง
<laughs> ก็สำหรับผู้ป่วยเบาหวานนะคะก็อยากให้มีกำลังใจในการรักษาตัวเองนะคะก็ไม่ได้จำเป็นว่าการที่จะต้องฉีดยาหรือการรักษาแล้วเนี่ยจะไม่สามารถหยุดยาได้ถ้าเกิดเราปรับเรื่องของอาหารปฏิบัติตัวได้ถูกต้องอะค่ะเราก็สามารถที่จะลดยาได้แล้วก็อาจจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขทั่วๆไปอะค่ะ
ใครที่คิดว่าตัวเองมีสิทธิ์เสี่ยงนะมาหาคุณหมอออมที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์อยู่ตรงหลักสี่
ค่ะเรามีคลินิกเราอยู่ที่ชั้น1ที่ตึกนี้ค่ะ
เพื่อ อ๋อ แล้วมีการตรวจไม่มีสิทธิ์อาจจะมาตรวจสุขภาพได้ด้วย
ค่ะ
มีหลายแคมเปญด้วยแล้วก็มาลองดูกัน
ครับ
นะคะอ่ะคุณไดขาเราขอบคุณคุณหมอก่อนไหมเพราะเราจะพาแจ็คอ่ะไปเดินไปกับโภชนาการอีกท่านหนึ่งเป็นผู้หญิงสาวสวย
ดีเลยครับ
ค่ะ
จะพาไปดูว่าการเลือกซื้ออาหารการกินจะกินอะไรดีถึงดีกับสุขภาพของคุณ
ได้เลยครับ
ค่ะ
มันจะได้บอกว่า very good good good
นี่
ช่วงนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆนะค
ขอบคุณหมอ
ขอบคุณครับคุณหมอครับขอบคุณนะครับ
ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเดินช้อปปิ้งกันนะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
พามาที่ไหนเนี่ยพี่ก้องพี่ไหน
นี่ ไหนอยู่ไหนคะ
ตอนนี้นะ <laughs> เราอยู่ที่
อยู่ Golden Place
Golden Place นะคะ
อยู่ที่ศูนย์ราชการสาขานี้เปิดที่นี่ วันนี้แนะนำคนนี้มาให้
ได้ครับ
พามาเจอนักโภชนาการ
พี่บูเป็นใครอะไรยังไงครับ
เป็นนักกำหนดอาหารค่ะ ประจำอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์
นี
เป็นนักกำหนดอาหารเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถบอกเราได้ว่าอะไรควรทานอะไรไม่ควรทาน
่ การกินเนี่ยปกติก็จะมีกินหมูกระทะบ้างปิ้งย่างบ้างจะทานบ่อยมากเลยแต่ตอนนี้อยากเริ่มมาแบบปรับปรุงในเรื่องของการแบบอาหารอยากรู้ว่าควรทานอะไรยังไงให้มันมีประโยชน์
สิ่งที่ไม่ดีเนี่ย มันก็จะมีเยอะแต่ว่าตอนนี้เรามาคุยถึงสิ่งที่ดีกับสุขภาพของเราดีกว่า
ค่ะ ค่ะ ได
อย่า
้
ค่ะ
งแจ็คเนี้ย
ค่ะ
น้ำหนักประมาณ100 กว่าโล 107
107 โลครับ
อืม
โลเนี่ย
ค่ะ
ผลไม้ที่ทานคุณจะเลือกผลไม้แบบไหน
อืมโอเคต้องถามก่อนว่าคุณแจ๊คชอบผลไม้อะไรก่อน
เป็นเงาะกระป๋อง
อ่ะ อ๋อกระป๋องด้วย
ชอบ
นี่เป็นผลไม้ที่อยู่ส่วนผลไม้สด
มีผลไม้สดเธอจะเอางอกระป๋องเหรอแจ๊
ค่ะ
ถ้าเอาจริงจะชอบเสาวรส
ค
แต่อ๋อจริงๆชอบ
ชอบเปรี้ยวๆ
ใช่เปรี้ยว
สับปะรด
ดีไหม
เปรี้ยว
จริงๆทานได้ค่ะต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับความชอบของคุณแจ็คก่อน
ครับผม
คราวนี้ในเรื่องของผลไม้เนี่ยกินเยอะไปก็ไม่ดีก็จะมีปริมาณในการกำหนดง่ายๆเลยก็คืออยากให้กำมือขึ้นมาคุณแจ็ค
อืม
ขอให้กินครั้งหนึ่งผลไม้เนี่ยไม่เกิน1กำปั้นมือคุณแจ็คอันนี้จะเพียงพอค่ะ
ผักอันไหนที่ดีกับสุขภาพสุดคุณหมอ
อ๋อจริงโอเคจริงๆเราจะเน้นใน
ผักอันไหนดีสุด
ผักเราจะเลือกเป็นผักใบค่ะเพราะในเรื่องของผักใบ
ผักใบคืออะไรฮะไม่เข้าใจผักใบ
ใบเขียวๆที่
ใช่ผักใบขออนุญาตเนาะเนี่ยค่ะผักใบเนี่ย
นี่คือผักอะไร
เราจะเน้นเป็นใบทั้งหมดอันนี้จะเป็นพวกเบบี้กวางตุ้ง
เบบี้กวางตุ้ง
จริงๆได้หมดเลยนะคะจะเป็นคะน้ากวางตุ้งเนาะได้หมดเลยหรือจะเป็นพวกผักคอสอะไรพวกนี้จะเป็นนับเป็นผักใบหมดเลยกะหล่ำ
อย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหมกะหล่ำ
ได้ค่ะกะหล่ำผักกาดขาวได้หมดเลย
อย่างนี้ไม่ได้เหรอ
อันนี้ก็ได้ต้องบอกว่าผักเราจะเน้นหลากหลายก็คือกินได้ทุกอย่างเลยหลากหลายสีก็จะให้คุณประโยชน์แตกต่างกันออกไป
อย่างเขาบอกว่าบางทีเนี่ยผักถ้าทานปริมาณมากๆเนี่ยแก๊สข้างในมันในกระเพาะมันเยอะอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันส่งผลอะไรไหม
อ๋อจริงๆก็คือต้องบอกว่าผักเนาะผักมันจะชะลอการดูดซึมไขมันการดูดซึมน้ำตาลทำให้เอาอาหารเนี่ยเคลื่อนไหวช้าๆมันก็จะทำอย่างที่คุณแจ็คบอกอาจจะทำให้ท้องอืดได้
อืม ฮะ
เราก็จะมีปริมาณที่แนะนำก็ราวๆ2ทัพพีต่อมื้อไม่เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไปก็จะสร้างประโยชน์ค่ะ
เลิศค่ะ
มาที่ของสดค่ะของสดค่ะคุณหมอค่ะของสดนะคะอย่างเช่นพวกหมูไก่เนี่ยคุณหมออาจารย์จะหยิบดูนะ
ค่ะค่ะ
อืม
จริงๆโปรตีนก็สำคัญมากๆที่เราอยากให้เลือกทานค่ะเพราะโปรตีนจะเป็นอีกอันนึงที่เป็นสารอาหารอีกอันนึงที่ทำให้เราอิ่มท้องและอยู่ท้องนานขึ้นก็คือเราจำเป็นต้องกินให้พอนะคะแต่คราวนี้จะเลือกยังไงก็อาจจะต้องหนึ่งลองดูก่อนเราชอบอันไหนแต่ขออย่าติดมันเยอะไม่ติดหนังไม่ติดมันตัวนี้จะดีกว่าในเรื่องของ
ฮะ
ไม่ติดหนังไม่
การลดน้ำหนัก
ไม่ติดมัน
ติดมัน
อืม
ใช่
<coughs> แล้วปริมาณ
แต่ถามว่ายังพอทานได้ไหมโอเคในเรื่องของปริมาณค่ะก็ทีนี้ เป็นขึ้นกับรายบุคคลเนาะแต่ง่ายๆเทคนิคง่ายๆขอประมาณ1ฝ่ามือขอ
แค่นี้อีกแล้ว
1ฝ่ามืออย่างน้อยนะอันนี้อย่างน้อยต้องกินให้ถึงนะคะ
ฝ่ามืออิ่มเหรอแจ็ค
อันนี้อย่างน้อยนะคะแต่ถ้าเราจะกินทั้งฝ่ามือใหญ่ก็ได้ค่ะ
หมอเคยไปบุฟเฟ่ต์ไหมคะ
เคย
เคยเนาะ
ต้องบอกว่าไม่ต้องบอกว่าเป็นวันปกติเนาะแต่วันบุฟเฟ่เราก็จะให้โควต้า เราอย่างนี้ดีกว่า
มันไม่คุ้มกับคุณหมอ
อยากกินให้คุ้มไงคะคุณแจ๊ค <laughs>
ใช่
มาต่อที่ขนมกันดีกว่า
คือโดยปกติแล้วอะค่ะ
ชื่อกระทบหัวใจเหรอ
คนที่แบบคือเราจะชอบกินจุกๆจิกๆแล้วถ้าเราอยากจะทานจุกๆจิกๆเนี่ยเราควรจะเลือกยังไงอะคะ
โอเค อ๋ออันดับแรกเลยในเรื่องของอาหารว่างหรือขนมเนาะเราอยากให้ดูตัวแรกก็คือในเรื่องของฉลากโภชนาการด้านหลังของผลิตภัณฑ์ทุกชนิดนะคะจะมีตัวฉลากโภชนาการอยู่อันดับแรกเราอยากให้ดูว่า1ชิ้นที่เรากินเข้าไปเนี่ยแคลสูงไหมแคลอรี่มื้อว่างเนี่ยก็ไม่อยากให้เกินสัก100กิโลแคลอรี่นะคะแล้วก็แถมดูให้หน่อยว่าไขมันตัวนี้เป็นไขมันอิ่มตัวด้วยหรือเปล่าเพราะถ้ามีไขมันอิ่มตัวเยอะก็จะทำให้ LDL ของเราสูงขึ้นหรือไขมันไม่ดีสูงขึ้น
ครับ
ก็ดูในเรื่องของน้ำตาลเล็กน้อยเนาะน้ำตาลก็เป็นอีกแหล่งหนึ่งนะคะที่ทำให้เราอ้วนได้หรือบางคนก็ทำให้เกิดเป็นโรคเรื้อรัง
ที่พี่ก้องเอาขาไก่อ่ะเดี๋ยวคุณหมอจะบอกอย่างนี้ยังไงคะ
อย่างอันนี้นะคะเขาบอกว่าการกินแต่ละครั้งเนี่ยหน่วยบริโภคที่ควรกินก็คือประมาณ1ใน3ของถุงเนาะให้แบ่งกิน3ครั้งถุงหนึ่งเนี่ยเนาะ
จริงเหรอ
แล้ว
โทษนะ
ครั้งหนึ่งที่กินเนี่ยให้
คุณหมอ เราหมดถุงไม่ได้เหรอ
ถ้ากินหมดถุงเราก็อาจจะต้องเอาพลังงานคูณเท่าไป
โนค่ะ ดูเห็นไหมคะ
อ๋อถุงนี้กินได้3 วัน
ใช่ควรจะแบ่งกิน3ครั้งครั้งหนึ่งเนี่ยถ้ากินอย่างที่เขาบอกว่าสัก3 ชิ้นเนี่ยประมาณ160กิโลแคลอรี่
จริงเหรอ เรากินวันละสาม
อันนี้โซเดียมเยอะไหม
โซเดียมอันนี้ถ้ากินหมดถุงอันนี้กินอยู่ที่480ก็ถือว่าเยอะนะคะก็คือใช่ต้องบอกก่อนวันทั่วไปเนี่ยเขาอยากจะให้โซเดียมไม่เกิน
เค็ม
2,000 มิลลิกรัมซึ่งโซเดียมแฝงอยู่ในอาหารทุกชนิด
ใช่ไหมฮะ
แต่ถ้าเรายิ่งมากินขนมเค็มๆเข้าไปอีกมันก็เหมือนเราแอดโซเดียมเข้าร่างกาย
โอ้ยเหนื่อยชีวิต
เจอปรุงรสไปอีกใช่ไหม
กินได้แต่กินให้น้อยที่สุดเนาะ
เนาะคุณหมอเนาะ
เอาไปเถอะกินก็กินนะ
นั่น
กินสักชิ้น2ชิ้นก็ยังพอไหวค่ะ
กินได้ทุกอย่าง คือต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยขอบคุณพี่ก้องพี่ไดมากๆเป็นรายการที่มีประโยชน์มากๆคืออยากจะบอกให้ทุกคนว่าช่วงนี้บางทีเนี่ยให้ดูแลสุขภาพกันมากๆนะครับเพราะว่าโลกของเราเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนขึ้นเรื่อยๆมันมีอะไรที่แบบบางทีเรามองไม่เห็นมันอาจจะทำให้เราเนี่ยส่งผลไปถึงขั้นไปโรงพยาบาลป่วยแล้วก็เอฟเฟกต์ถ้าในระยะยาวเนี่ยบางทีมันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าแบบมันแย่ลงอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไงก็ดูแลสุขภาพแล้วกันเลือกอาหารการกินให้ดีอย่างที่วันนี้เราแนะนำกันไปครับ
ก็ตั้งแต่ต้นรายการจนถึงปัจจุบันเนี้ยก็คือสาระตรงนี้ค่ะ
ใช่ครับใช่
เก็บไว้พัก
ตรงนี้ได้สาระมากที่สุดเลย
ครับ จริงจังหน่อยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณแจ็คมากๆเลยนะ
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณ
คะ
ไดครับขอบคุณครับพี่
มากๆค่
ขอบคุณ
ก้องครับ
ะ
ค่ะและที่สำคัญที่สุดนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลที่เป็นประโยชน์อย่างมากนะคะจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์รวมไปถึงเมื่อสักครู่นี้ที่ไปช้อปปิ้งกันที่ Golden Place ด้วยค่ะ
วันนี้นะคะเราก็ต้องลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่นะคะรายการ Are You OK สบายดีหรือเปล่านะคะ
Are you okay? สบายดีหรือเปล่า
ทุกวันอาทิตย์นะคะ 6:55 ทางช่อง 3 ดูทีวีกด33 ดูมือถือกด3 plus ค่ะ สวัสดีค่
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 ะ
ะ
ะ
PM 2.5 ทำให้เป็นมะเร็งปอดจริงหรือไม่คะ
หายใจออก
การขยายตัวของทรวงอกค่ะคุณฟังไม่ผิด
ใช่ ฉะนั้นคุณผู้ชมที่ต้องการบริหารทรวงอกนะก็มาบริหารกันได้เพิ่มขนาดได้
ทรวงอกไม่ใช่หน้าอก